ทวดาครับผมกำลังจะลงงมครับ เตรียมนำบั้งไฟไปขึ้นฐานครับ
ห้าสิบห้าแปดห้า
ไฟกูได้สู้จักหน่อยเนี่ยกูก็บ่ว่าเลย ไปแล้วว่าซั่น มันมากูเงินห้าพัน
ไปทุกไปทุกไป
กูไล่ไปห้าพันว่าเอาได้ห้าพันกูสิจับไป มันบ่ยุ่งยัง บ่ได้สู้บ่ได้บ่ได้ ยังเลย
พุทธวัด
แม่เกิดมามาบนนี้ป่านนี้
เอา ไฟบ้านเอากี่บ้างมันต้องไปไหนสักบ้าง โอเค
ออกมาเดี๋ยวมันเมื่อยเลยมันเมื่อยเลย
นี่ก็เห็นไปเนาะแม่เนาะ โอ้ย เป็นสร้างเปิด
เขาอยู่หันมันก็ต้องไป
ว่าจะเป็นสร้างก็เปิดที่หาเขาเป็นให้ที่หา อันนี้มันหมุนไปเราว่าสั่ง
หมุนยัง
ว่ามันแห้ง เสมอเนาะเงี้ยเงี้ยไปด้วยพุทธยอดไปก็เก่านะ
โอ้ยถามเอาเถอะเนี่ยเป็นหยัง
มันมาเด้อแอ๊ดเทวดาครับ กำลังจะนำไฟไปขึ้นสู่ฐานครับ เกิดผลของฐานเป็นที่เรียบร้อยครับผม
รอบการคุยใน
แอ๊ดเทวดา
รอบสุดท้ายนะครับ
สถานจากเมืองครับ
รอบการคุยในรอบสุดท้าย
น้องฟ้าใสครับตัว
ทำการในวันนี้ครับ
มันเด็ดตัดง่ายครับมันนี้ครับ แอ๊ดเทวดาครับ
บ่คือดอกบ่คือดอกสี่คนบ่คือ เฮ้ย มาจะไหนกูคือหางอยู่ ถึงซอยแม่ครับถึงซอยแม่
เอาเดี๋ยวไปครับกินเลย
ไปไป
งานน้ำใช้อยู่ตรงฐานครับ
ทำเวลาทำเด้อทำเวลาแล้วก็ค่อยไล่บ้างท่าน
ครับคุยของที่นั่นสอราชวงศ์เตรียมเพื่อนพุทธฐาน ตอนนี้ฟังทางแอด
ครับ
ครับเป็นลูกค้ากันนะครับเป็นลูกค้ากันทั้งแปดสิบห้ายี่สิบห้าทางช่างกะสู่ใจขาดนะครับ ประเภท นักสู้จากเมืองบั้งไฟ และ เอฟ ซี ของแอดเทวดา ลงขันกันสู่ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆมัดเด็ดประจำมือ ของ แอ๊ดเทวดา ขอโทษเด้อดันเด้อไปเลยเด้อ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ดันไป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 
สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดกำปั้น รูปลักษณ์แบบไหนเบิ่งกันไป การออกจากฐานดีมากๆ ลุ้นกัน
องศานี่ เป็นองศาที่ถนัดนะครับ
โยกหาหมองอยู่หมองนอน
คอโจคอสูดีมาก โอ้ยขึ้นไปอีกบักสูงเติบเลยนี่ <laughs> ก็งาม
นะ เบิ่งกันไป
จังไหนยังมีหลายกอกขักที่เตี้ยเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ห้าสิบ
การวางหางเริ่ม
โอ้ยแลนก็ไปอีกสามสิบสี่สิบสี่
ครับทีมงานแอ๊ดเทวดา
ลุ้นกันเลยลุ้นกันเลยแอ๊ด เทวดา
วันยังติดบางๆ เอ่อ สองกล่องแล้วกันยังมาถามกันอยู่
อ่ะทาง ไอ้มึงเศร้าเด้อเศร้า เศร้าไรซะ ขอโยกคอยหมุนตีเป็นมือแค่เบาๆ อ่ะทาง
วันก็ยัง
ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน
ครับผมครับ
สูง
แอดครับ
สามร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวพอมา
อีกพอดี
หกสิบ เอาอะไรตั้งนะท่าน
เบาเขาอยู่จังหวะที่สิเบานี่แต่ว่าไอ้ที่สายตานี่ ยี่สิบห้าองศานี่เบาเลยล่ะ
หลุดจากขาวแล้วตั้งที่มีขาว เป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะครับกับที่นี่ขาวน้อยๆ
เบ
เบาแห้ง
เบาดีเบาดี
เก้าสิบผ่าน
ที่ผ่าน
ครับไปบางนี้นะครับกินก้อนบังเด้อ
ก้อนบังครับแอดเทวดาครับ
สี่ร้อยผ่าน
จากมือสุดยอดของคนที่ดีครับผม ธรรมดาครับ
เพิ่นเมฆเข้าก้อนกลมๆครับแต่ที่มีขาวแจ่มๆนะครับ
สุดยอดครับ
โอ้ยโหหลายกันไปหมดเลย
บอหลาย
ครับเวลาตอนนี้ ยี่สิบผ่านไป
เห็นแล้ว
บายใจนะครับบายใจ
บายใจบายใจครับแอดเทวดา
โอ้ เบาขักเบาแน่ เก่งครับ ทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับเด้อ
เก่งเก่ง
แอดเทวดา ทำเวลาอยู่กลางอากาศครับ ตามมา สี่ร้อยห้าสิบหก
สี่ร้อยห้าสิบหกครับผม
เขากลับมาอีกแล้ว
แอดเทวดาเขากลับมาอีกแล้ว
มันแก่